สวัสดีครับ ผมสรันทรจันทานะครับ ผมจะมาทำ เอ่อ เขียนแบบของชิ้นงานนะฮะ ผมจะเข้าไปที่พาร์ทรถถังที่ผมทำไว้นะครับ ผมเลือกกรอบไฟท้ายฮะ อ่า ผมเลือก Front View ไปก่อน
ไม่อยากจะขอให้เวลานี้เป็นของเราไม่อยากจะถามว่าเราจะเหมือนเดิม
ได้ไหม
อยากให้รู้ที่ผ่านมานั้นฉันคิดถึงเธอสุดหัวใจ
เหี้ยรูปหายงงนะสัตว์
ก็เนี่ยครับ ก็กำหนด ขนาดของมัน แล้วผมก็จะกำหนดว่ามันลบคมไปเท่าไหร่ อันนี้เขาบอกว่า fillet ไปสาม โอเค
อ๋อเชี่ย
ก็ ครับ เอ่อ center line
เหรอวะ
ก็ประมาณนี้ครับ ก็ เสร็จแล้วครับ อันนี้คือเขียนแบบของกรอบไฟหลังครับ กรอบไฟท้ายครับ ก็ขอขอบคุณครับ